สวัสดีครับ สวัสดีครับผม เป็นไงบ้างครับผม วันนี้เป็นเทปแรกนะครับของ Dr.Thames Tarot Card นะครับ ดูดวงไพ่ tarot by Dr.Thames นะครับ ทีนี้การดูดวงครั้งนี้ก็จะเป็นสำหรับชาว 12 ราศีประจำสัปดาห์นะครับผม สัปดาห์แรกแล้วก็ประจำวันที่ 6 มิถุนายนถึง 12 มิถุนายนนะครับผม สำหรับชาวราศีมังกรก่อนละกันเนาะ ดูซิว่าชาวราศีมังกรจะเป็นยังไงบ้างนะ เรามาดูกันนะครับ เดี๋ยวผมจะพูดถึงภาพรวมก่อนของชาวราศีมังกรนะว่าช่วงนี้จะเจออะไรยังไงบ้าง แล้วเราค่อยมาเจาะลึกสัก 3 เรื่องละกันนะครับ เพื่อจะได้เป็นแนวทางสำหรับชาวราศีมังกรนะครับ ตั้งจิตไปพร้อมๆกันนะ ชาวราศีมังกรสื่อจิตมาที่ผมละกันนะครับ ดูสิ เกิดตั้งแต่ 16 มกราถึง 12 กุมภานะครับ ดูซิเป็นยังไงบ้าง ชาวราศีมังกรนะครับ เป็นดวงที่ Ace of Wands ถือว่าเป็นดวงที่ดีเลยทำอะไรก็สำเร็จ ใครที่มีการสอบแข่งขันประมูลงานหรือสอบชิงทุน หรือสมัครงานหรืออะไร ผมบอกได้เลยว่า 99.99% มีโอกาสจะสำเร็จนะ มีโอกาสจะสำเร็จ และไพ่แห่งการเฉลิมฉลองด้วยครับ Three of Cups นะครับ แต่ช่วงที่ผ่านมาเหมือนขาดสภาพคล่องทางการเงินเหมือนกันนะ ชาวราศีมังกร อาจจะเหนื่อยหน่อยนะครับ ยังไงก็สู้ๆหน่อยละกันเนาะ แต่ช่วงนี้ปัญหาแอบเยอะเหมือนกันนะ ชาวราศีมังกร เพราะว่าอะไร ดาบล้อมรอบเลย Eight of Swords คือมีปัญหารอบด้านอะมีอะไรต้องให้คิดต้องแก้ ทั้งๆที่มันไม่ใช่ปัญหาที่เกิดจากเรา เกิดจากคนอื่นทั้งนั้นนะครับ แล้วไพ่ Wheel of Fortune พูดถึงนะเกี่ยวกับเรื่องที่ดินอสังหาริมทรัพย์มรดก หรืออะไรบางอย่างที่คุณมีโอกาสก็อาจจะได้ หรือได้เงินอะไรบางอย่าง รวมทั้งการซื้อรถใหม่ด้วยนะครับสำหรับชาวราศีมังกร ที่สำคัญชาวราศีมังกรเนี่ยช่วงนี้ นะ คนรักเนี่ยก็จะคิดเรื่องการเงินเหมือนกัน พยายาม หาเงินหาทองช่วงนี้พยายามเต็มที่เลย ปัญหาเนี่ยชาวราศีมังกรให้ระวังอาจจะเจอผู้ชายคนที่มีอำนาจ คนที่มีอำนาจนะอาจจะมาทำให้เราต้องถูกใจ นะครับเป็น The Emperor หรือหมายถึงความคนเป็นแฟนก็ได้ หมายถึงผู้ชายที่มีอำนาจ เป็นเจ้าของกิจการ หัวหน้า หรือใครบางคนคนรักอาจจะทำให้เรามีปัญหาได้ก็ให้ระวังนะชาวราศีมังกร และอีกอย่างหนึ่งคือราศีมังกรเนี่ยปัญหาเนี่ยมันจะมีทางออกทางแก้ คุณอาจจะมีโครงการที่จะเริ่มอะไรใหม่ เริ่มต้นใหม่ โปรเจกต์ใหม่ หรือเดินทางไปต่างประเทศก็ได้ด้วยเช่นกันนะครับ และที่สำคัญเนี่ย ใจเนี่ย สิ่งที่คุณคิดไม่รู้นะสำหรับบางคนสำหรับชาวราศีมังกรอาจจะคิดเรื่องการไปอยู่เมืองนอกต่างประเทศหรืออะไรบางอย่างเกี่ยวกับต่างชาติหรือเกี่ยวพันกับคนต่างชาตินะครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ยังไงราศีมังกรนะเรื่องครอบครัวก็อาจจะสุขสันต์ในช่วง3 เดือนนี้อาจจะมีอะไรดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับผมอันนี้เบื้องต้นคร่าวๆนะครับผมสำหรับชาวราศีมังกรทีนี้ชาวราศีมังกรมาช่วยตอบมาช่วยคิดคำถามกับผมซึ่ง ผมจะลองช่วยดูคำถามไว้ให้ละกันอะไรที่จะน่าสนใจผมเชื่อว่าเรื่องการเงินอันดับหนึ่ง เพราะไพ่มันขึ้นเลยขาดสภาพคล่องทางการเงินนะ เรื่องที่2ที่ผมจะให้โฟกัสโครงการหรือโปรเจกต์อะไรที่คุณคิดไม่ว่าจะค้าขาย ทำอะไรใหม่เริ่มงานใหม่มันจะดีไหมสำหรับชาวราศีมังกรสัปดาห์นี้ และอันที่3ปัญหาต่างๆปัญหาต่างๆรอบด้านเลยนะครับดูซิว่าปัญหาต่างๆรอบด้านน่ะ เราราศีมังกรจะต้องเจออะไรบ้างอ่ะ3เรื่องนะแต่ผมจะตั้งธงเอาไว้ เรื่องโครงการการเงิน แล้วก็ปัญหา มาดูซิว่าโครงการอะไรที่จะเริ่มอะไรใหม่ตั้งจิตนะสื่อมาที่มือผม สำหรับชาวราศีมังกรเริ่มต้นอะไรใหม่มีอะไรบ้าง ชาวราศีมังกรเนี่ยช่วงนี้โครงการอะไรคิดหนักเลยตอนนี้กำลังคิดเยอะ เลือกไม่ถูกไพ่มันบอกมาเลย Seven of Cups ช่วงนี้ราศีมังกรก็อาจจะเหนื่อยเนาะอาจจะต้องคิดหลายอย่างมากเลยใจเย็นๆนะครับค่อยๆคิดเพราะคุณอาจจะคิดว่าเราจะทำอะไรดีเศรษฐกิจแบบนี้ทั้งโควิดด้วยนะก็อาจจะเหนื่อยใจนิดนึง อาจจะลำบากหน่อยนะครับถ้าผู้ชายจับได้นะราศีมังกรจะเหนื่อยแต่ถ้าเป็นผู้หญิงเหนื่อยยิ่งกว่า ใช้คำว่าเหนื่อยยิ่งกว่านะครับแล้วก็เป็นคนที่ไม่ค่อยอยู่นิ่งกับที่ด้วย นะโครงการที่เราจะทำ คุณเป็นคนคาดหวังสูง standard สูงหวังว่างานออกมาจะสำเร็จตามเป้าอย่างนั้นอย่างนี้แต่สิ่งที่ได้มาอาจจะไม่ได้ตามเป้านะให้ทำใจแต่ถามว่าได้ไหมได้ จะมีข่าวดีอะไรบางอย่างราศีมังกรครับคุณคิดจะทำโครงการอะไรเริ่มทำเลยแต่ค่อยๆทำนะอย่าไปบุ่มบ่ามหรือลงทุนอะไรมากมายไม่ว่าจะธุรกิจหรืออะไรก็ตามรวมถึงการลงทุนในตลาดหุ้นคริปโตบิตคอยน์ก็ด้วยเช่นกันก็ยังไงก็ลองดูเผื่อๆไว้หน่อยละกันนะครับ ต่อไปอีกเรื่องที่2เรื่องของ การเงินเอาการเงินเฉพาะเลยนะราศีมังกรดูสิเป็นยังไงบ้าง มาละอย่างน้อยก็มีเรื่องราวดีๆราศีมังกรช่วงนี้ซับจางนิดนึงนะมีเงินมาก็ต้องออกช่วงนี้ระวังมีปัญหาทะเลาะวิวาทหรือผิดใจกันในเรื่องของการเงินอุปสรรคจะเยอะแต่ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวเพราะว่าอะไรไพ่มันขึ้นเรื่องเงินคุณจะหาเงินได้ คุณจะหาเงินได้รวมทั้งการลงทุนอะไรจะได้กำไรมหาศาล นะค่อยๆลงทุนแต่ไพ่ใบนี้คือไพ่ที่เด็ดสุดสำหรับชาวราศีมังกร Act of the Pentacle ผมบอกเลยนะ เรื่องการเงินของคุณใครได้ไพ่ใบนี้ มีดุสิทธิ์จะมีโชคมีลาภคุยตรงๆเลยราศีมังกรซื้ออะไรที่มันโชคลาภนิดนึงนะซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่หรืออะไรเพื่อแบบว่าเป็นการเสี่ยงโชคเพราะไพ่คุณน่ะเรื่องการเงินกำลังจะมาเดี๋ยวมันจะดีขึ้นไม่ต้องไปซื้อเยอะนะเบาๆนะครับผมแต่มีโอกาสเพราะไพ่ใบนี้เป็นไพ่ใบเดียวที่จะบอกว่าคุณจะมีโชคลาภได้ได้เงินก้อนหรือได้เงินจากผู้ใหญ่อะไรบางอย่างฉะนั้นขอแสดงความยินดีกับชาวราศีมังกรนะครับเรื่องการเงินคุณจะดีขึ้นนะและเรื่องสุดท้าย เรื่องของความรักของชาวราศีมังกร แสดงว่ามีโอกาสถูกหวยแน่ๆ ถูกลอตเตอรี่แน่ๆเพราะว่ามันย้ำถึง2รอบถ้าไพ่อะไรที่ย้ำบ่อยๆผมจะเน้นย้ำเลย Act of Pentacle ขึ้นมา2รอบแล้วความรักนะความรักถือว่าจะดีและเรื่องการเงินจะดีไพ่เกี่ยวกับเรื่องโชคลาภผมยินดีกับชาวนี้แล้วทำอะไรก็จะสำเร็จนะแข่งขันประมูลกันแล้วได้ไพ่ The Sun เรื่องความรักก็คือจะดีเป็นไปตามบัญชาสวรรค์ด้วยนะครับอาจจะเหนื่อยใจหนักใจทุกข์ใจนิดนึงนะแล้วก็เขาเรียกว่าอะไร อาจจะคิดหนักกังวลใจทุกอย่างนะครับผมแต่ไม่ต้องกังวลใจโชคลาภคุณกำลังจะมาอันนี้ผมพูดตามไพ่นะยังไงก็เป็นกำลังใจให้ชาวราศีมังกรเนาะในเรื่องของความรักครับผมสำหรับดวงรายสัปดาห์ของชาวราศีมังกรนะครับเราก็ได้สรุปกันไปแล้วเมื่อกี้ถึง3เรื่องนะแต่เรื่องความเด่นมากผมยินดีด้วยเลยนะอันนี้ผมสรุปให้เลยเรื่องโชคลาภเรื่องเงินทองราศีมังกรมีโอกาสจะได้สูงนะครับยังไงคุณก็มีโอกาสเสี่ยงโชคหรืออะไรลงทุนหรือทำอะไรก็ได้ลองทำนะครับคร่าวๆนะ ยังไงก็ฝากติดตามนะครับผมทั้งเพจทั้งช่องทางช่อง YouTube ดูไพ่ทาโร่ by Dr.Thames Tarot Card หรือ search คำว่า Dr.Thames Tarot Card มันก็จะขึ้นลิงก์ทุกๆอย่างเลยนะครับทั้งเพจทั้ง IG ด้วยละกันนะครับผมครั้งหน้าจะเป็นดวงรายสัปดาห์ของชาวราศีกุมนะครับชาวราศีกุมเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเรามาคอยติดตามกันนะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยครับผม